และขอเชิญมิสเตอร์คิมขึ้นมาด้วยนะฮะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับติวเตอร์และยิมครับโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ กล่าวสวัสดีกับแฟนๆสักนิดหนึ่งดีไหมฮะ
ดีครับ
ครับเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ ชื่อยิมปริญญากรนะครับ
สวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทรนะครับ
ว้าวอ่า ถามความรู้สึกเลยดีกว่าฮะรู้สึกยังไงฮะมาร่วมกับอ่ามีความรู้สึกยังไงเดี๋ยวโทษฮะเมื่อกี้ผมผมก็ช็อตไปไฟก็ช็อตผมก็ช็อตนะฮะโอเครู้สึกยังไงที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับโปรเจกต์ความสัมพันธ์ระหว่างไทยเกาหลีแบบนี้ฮะ
รู้สึกดีใจครับ
อืม
ที่ จะได้เติบโตขึ้นหมายถึงว่า ไทยกับเกาหลีจะได้แบบร่วมมือช่วยกันครับ
ครับ
ครับในการทำซีรีส์วายครับ
โอเค
ใช่ครับ
โอเคแล้วโอเคครับ
ครับผมก็ดีใจครับที่จะได้มารับโปรเจกต์นี้ครับผมเพราะว่า
อืม
เป็นโปรเจกต์ที่เราโปรเจกต์แรกที่เราจะได้ร่วมกับเกาหลีก็คือเป็นซีรีส์เรื่องแรกของเราที่ได้ร่วมกับเกาหลีครับผม
อ๋อตอนที่แบบได้รับโทรศัพท์ เออเนี่ยจะได้ถ่ายที่เกาหลีนะตอนนั้นรู้สึกไงรู้สึกไง
ตอนแรกคือผมไม่เชื่อเลยครับ
จริงเหรอ
จริงจนจนกว่าแบบเขา confirm มาว่าเราจะได้เล่นซีรีส์เรื่องนี้จริง ๆ ก็รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า ตัวเราเองก็เป็นคนที่แบบชอบดูซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วครับผมก็
อ๋อ
พอรู้ว่าตัวเองจะได้เข้ามาเล่นด้วยก็ยิ่งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ
อ๋อโอเค งั้นถามคุณคิมนิดนึงครับคุณคิมครับทำไมถึงเลือกสองนักแสดงสองท่านนี้มาร่วมกับโปรเจกต์นี้ฮะ เหตุผลที่เลือกอยากรู้เหมือนกันใช่ไหมฮะ
어
อ่า
처음에 겨울에 작년 겨울에 이 두 분을 처음 뵀는데 어 그때 두 분이 추워가지고 얼굴도 좀 빨개지고 귀도 이렇게 빨개지고 근데 서로 이렇게 녹여주는 그 모습이 너무 좋더라고요. 그래서
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าได้เจอได้เจอคุณติวเตอร์กับคุณยิมอะค่ะปีที่แล้วช่วงหน้าหนาวเขาจำได้เลยว่าตอนนั้นนะคะหน้าแดงหูแดงแบบแดงไปหมดเลยเขาเลยรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเจอในเอ่อในภาพลักษณ์ที่เหมือนความแดงพวกนั้นมันหายไปแล้วเลยดีใจมากเลยค่ะที่ได้เจอ
อืม
그 모습이 그 모습 이 조금 이 첫사랑하는 그런 느낌?
วัน
그런 느낌이 들어가지고
แล้วก็เอ่อวันนั้นที่เจออะค่ะที่เกาหลีเขาเลยรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนรักแรกเป็น first love เลยค่ะ
อ๋อก็คือถ้าเสริมนิดนึงก็คือเจอสองคนหูแดงตาตาแก้มแดงเพราะหนาวอยู่แต่ว่าคุณแบบว่าทำให้อบอุ่นซึ่งกันและกันเหรอฮะ
ใช่คือวันนั้นอะอยากขอบคุณซันซังงิมนะครับที่ซื้อที่ครอบหูกับผ้าพันคอให้ถุงมือด้วย
อ๋อ
ถุงมือด้วยคือช่วยชีวิตเราในวันนั้นมาก
อ๋อ
ใช่ แล้วเราก็ใช้ตั้งแต่วันนั้นจนถึงกลับเลย
อ๋อ
จนถึงครับช่วยชีวิตมากครับ
อ๋อความหนาวนั้นทำให้เราได้งานในวันนี้เยี่ยมไปเลยนะฮะ <laughs> ล้อเล่นแล้วล้อเล่นโอเคอ่าพอรู้ว่าเราจะไปถ่ายทำที่เกาหลีเนี่ยคิดว่าเราต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษไหมแบบฉันต้องเตรียมอะไรหรือเปล่าอย่างอย่าง
เอ่อ เตรียม
อ่าอ่ะ
อย่างแรกครับภาษาครับ
อ๋
ภาษาแล้วก็เมื่อกี้ก็มีถามพี่เซฟไปบ้างครับว่าไปทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ศึกษาจากการฟังเมื่อกี้ไปด้วยครับ
อ ครับ อ่า อ่าอ่า
แล้วก็ตอนที่ไปเกาหลีครั้งก่อนตอนนั้นได้มีโอกาสเข้าไปเอ่อร่วมแจมกับทีมถ่ายเกาหลีแวบหนึ่งก็เลยได้เห็นบรรยากาศโดยรวมครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อแบบในวันที่เรามาถ่ายเราจะได้แบบพร้อมที่สุดครับ
อ่า ไหวอยู่นะฮะ
ไหวครับ
อ๋อแล้วพี่เซฟเขาได้บอกอะไรไหมฮะว่าแบบเองต้องเตรียมอะไรอย่างนี้อะไรไงมีไหม
ก็เขาบอกว่าก็ก็หนักอยู่ครับ เพราะว่าทางเกาหลีเขาค่อนข้างจะเคร่ง แล้วก็เรื่องเวลาเรื่องเรื่องการถ่ายทำเพราะเขาเป็นอีกแบบหนึ่งครับการถ่ายทำค่อนข้างค่อนข้างทำงานหนัก
อืม เหรอแล้วจะเตรียมอะไรไหมฮะ
ครับผมจริงๆก็ปัญหาที่ปัญหาของพวกเราก็คือน่าจะเป็นการสื่อสารนะครับ
ครับ
กับภาษาที่ไม่ไม่ตรงกันก็อาจจะอาจจะต้องทำการบ้านในส่วนของการแบบท่องบทอาจจะต้องจำแบบ dialogue ที่เป็นเกาหลีด้วยจำแบบเกาหลีแปลเป็นไทยเองครับผมต้องแบบคิดเองอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เราก็มีการเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปแล้วด้วยครับผมกับซีรีส์ที่อยากถ่ายที่ไทยแล้วก็เกาหลีด้วยครับผม
อ๋อแบบนี้เรื่องของภาษาอันนี้เราเรียนรู้ได้แต่ว่าสิ่งที่เราต้องปรับตัวจริงๆก็คือเรื่องของอาหารการกินอันนี้ปกติเป็นคนทานอาหารเกาหลีได้ไหมฮะ
อ่าได้ครับแต่ผมวางแผนไว้แล้วครับ
อ่าสบายมากเขาสบายมาก
ยังไงวางแผนอะไรฮะ
ผมวางแผนจะเตรียมซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหมูทะไป
อื
อ๋อ
ม
เอาไปเกาหลีเลยนะฮะ
ครั้งที่แล้วไปสองขวดหมดวันเดียว
เอาไปเลย
อยู่อยู่สิบวันตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้ไปน่าจะไปอยู่เป็นเดือนก็น่าจะต้องเตรียมไปค่อนข้างเยอะครับ
โอ้ ตู้คอนเทนเนอร์ไปนำไปเลย
อุ้ยอันนั้นน่า
อ่า
เอาไปได้ก็
จะเป็นปีนะ
ไป
<laughs> โอเคโอเคเอ่อแล้วก็ถ้าไปเกาหลีเนี่ยมีอะไรที่แบบถ้าฉันได้ไปเกาหลีฉันอยากทำสิ่งเนี้ยมีไหมมีเคยคิดไหมว่าแบบอยากไปก็ได้อะอยากไปที่เนี่ยอยากไปดูด้วยตัวเองหรือว่าอยากไปทำด้วยตัวเองอยากจะลองดูอยากจะสัมผัสมันอยากจะจับมันอยากจะอะไรเงี้ยมีไหมแบบเรา
ถ้าสิ่งที่ผมอยากทำก็ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีนี่แหละครับเพราะว่า
อ่า
ในวัยเด็กๆหรือว่าในวัยที่เราดูซีรีส์เกาหลีเราเราไม่ได้คาดคิดด้วยแล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่าจะได้มีโอกาสที่ได้ถ่ายทำซีรีส์ที่เกาหลีหรือว่าถ่ายทำกับ
ครับ
production ที่เกาหลีฮะก็ถือว่าเป็นแบบแบบความดีใจแล้วก็โชคดีมากๆครับ
โอเคมีอะไรอยากจะทำไหมฮะ
ครับผมจริงๆก็ถ้านอกเหนือจากซีรีส์ผมก็อยากไปเที่ยวทุกที่เลยที่เป็นเกาหลีแล้วก็อยากเรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆประเพณีต่างๆของเกาหลีครับผม
โอเคงั้นก็เดี๋ยวลอง Google ดูแล้วกันนะครับโอเคเอ่อแน่นอนว่าเมื่อถ้าเราถ่ายทำเสร็จเนี่ยผลงานที่ออกมาเนี่ยแฟนๆในเมืองไทยก็คงจะดูกันเยอะแหละแต่ว่าก็ต้องมีแฟนๆเกาหลีดูเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็มีแฟนๆเกาหลีที่กำลังตั้งหน้าตั้งตาตั้งหน้าตั้งตารอผลงานของพวกเราอยู่อยากจะพูดอะไรกับแฟนๆเหล่านั้นไหมฮะแฟนๆเกาหลีอะเกาหลีเนี่ย
ก็อยากขอบคุณที่เขารอชมแล้วก็รอติดตามพวกเราทั้งสองคนแล้วก็รอติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับก็อยากขอบคุณทุกคนที่รอนะฮะแล้วก็จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม โอเคโอเคอยากพูดไหมฮะ
ผมก็อยากขอบคุณแฟนๆเกาหลีครับผมที่ support พวกเราแล้วก็น่ารักกับพวกเราทุกครั้งที่เราไปเกาหลีเลยแล้วก็อยากให้แฟนๆเกาหลีรอติดตามซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ
โอเคแบบจริงๆผมคาดคาดหวังคำตอบแบบเออผมไปถ่ายเกาหลีเนี่ยรบกวนอ่าน้ำพริกคนละคนละถ้วยนะฮะ
ครับ
อะไรเงี้ยที่ถ่ายที่กองถ่ายนะฮะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่แน่นะอาจจะเอาลองเอาน้ำจิ้มของไทยเนี่ยไปทำหมูกระทะให้ในกองเกาหลีชิมก็ได้นะฮะใช่เผื่อให้เขาลองลิ้มรสชาติของไทยบ้างครับ
อ๋อ เออเดี๋ยวผมจะไปลองใช้ไปเปิดร้านที่เกาหลีดู
ได้เดี๋ยวผมไปกินบ่อย
<laughs> ล้อเล่นเลยฮะโอเคโอเคโอเคอ่าสุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้ครับพูดกล่าวกับแฟนๆทั่วโลกเลยแล้วกันว่าอยากจะให้ติดตามเรื่องนี้เพราะอะไรมันมีความน่าสนใจยังไงอ่าหรือว่ายังยังเรายังไม่ได้ถ่ายนี่เนาะเออเออเออเอาเงี้ยเรามีความตั้งใจกับเรื่องนี้อย่างไรอยากจะให้ทุกคนติดตามยังไงอะไรอย่างนี้
ๆอย่าง อย่างแรกนะครับที่ได้รับบทบาทหรือว่าได้ยินบทมาเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวเราด้วยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าดูครับเพราะว่าหนึ่งเข้าถึงง่ายด้วยแล้วก็มีความเงื่อนเขาเรียก
อืมอืมอืมซับซ้อน
มีความแบบ
conspiracy
อาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากครับแต่ว่าอาจจะมีดราม่าหน่อยๆฮะแล้วก็มี comedy แน่ๆฮะแต่ว่าสนุกครับโดยรวมเข้าถึงง่ายแล้วก็สนุกก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับ
โอเคอยากพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ครับผมก็อยากให้อยากฝากแฟนๆทุกคนรอติดตามนะครับก็เป็นเหมือนเป็น บทบาทใหม่ของพวกเราที่แบบแตกต่างจากเดิมมากๆ แล้วก็ท้าทายสำหรับพวกเรามากๆ ไม่ว่าจะเป็นพล็อตเรื่องที่แบบแตกต่างออกไปจากที่เราเคยเล่น แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาด้วยการการไปถ่ายทำที่กับ production เกาหลีครับผมก็อยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามนะครับ
นะครับยังไงก็ฝากแฟนๆให้กำลังใจทั้งติวเตอร์แล้วก็ทั้งยิมของเรานะครับเพราะว่าการที่จะไปถ่ายทำที่สถานที่ที่มันแตกต่างจากที่เราเคยอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนเลยนะขอเสียงปรบมือให้กับติวเตอร์และยิมด้วยครับอืมเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันก่อนดีไหมฮะถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะฮะเดี๋ยวมองไปข้างหน้าครับมองไปข้างหน้าครับแล้วก็ขอขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะสำหรับท่านที่มี Golden and Silver Ticket นะครับผู้ชนะที่ได้รับตั๋ว Evo Ride Evolution สองพันยี่สิบสาม นะครับลุ้น High Touch นะครับกับติวเตอร์และยิมทั้งหมด ห้าสิบ ห้าสิบ ท่านนะฮะเดี๋ยวหลังจากที่ปิดงานปุ๊บเราก็จะมีการจัดกิจกรรม High Touch กับทั้งนักแสดงทั้งสองท่านนี้นะครับเตรียมตัวให้ดีนะครับเซค่ะเซค่ะอ๋อโอเคโอเคโอเคเซค่ะเซลฟี่เซลฟี่อ่าครับขอเสียงดังๆให้กับติวเตอร์และยิมด้วยฮะขอเป็นกำลังใจให้ด้วยทั้งสองคนนะครับเอาละฮะ